มื้อนี้สิพามาเบิ่งสะพานข้ามลำน้ำชีหลงบ้านคำม่วงครับ ตอนนี้สะพานเสร็จไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับราวสะพานเฮ็ดเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ครับ กว้างเลยล่ะ นี่ครับ ราวสะพานก็เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้วครับ ทำเลดีเลยล่ะนี่ครับ สะพานข้ามลำน้ำชีหลงบ้านคำม่วงนี่ครับ ชาวบ้านก็มาชมวิวก็มี ครับ สะพานกว้างครับ เก้าเมตรครับเกือบสิบเมตรนะครับสะพาน ความกว้างของสะพานครับ ราวสะพานกันแล้วทั้งสองฝั่งเลยครับ น้ำใต้สะพานก็ เริ่มสิไหลขึ้นนิดหน่อยแล้วครับช่วงนี้ฝนตกทีๆหลายมือครับ ชาวบ้านก็มาหาปลาก็มี นี่ครับพาชมบรรยากาศ สะพานเพิ่งสร้างใหม่ครับ บรรยากาศดีๆครับลำชีหลง นี่ครับ มีเขตอนุรักษ์พันธุ์ป่าก็มีอยู่ใกล้ๆกับสะพานนะครับ บรรยากาศดีครับ ชาวบ้านก็สัญจรไปมาสะดวกขึ้นแล้วครับหลังจากรอสะพานมาเกือบเจ็ดแปดปีครับ สะพานเก่าชำรุดไป สร้างสะพานใหม่ครับปีนี้ครับ ชาวบ้านก็เที่ยวสะดวกสบายขึ้นครับ ที่มีสะพานข้ามลำน้ำชีหลงแล้ว ทางขึ้นสะพานฝั่งทิศเหนือครับ ถนนจากหมู่บ้านมายังสะพานข้ามลำน้ำชีหลงลาดยางเรียบร้อยหมดแล้วครับ สัญจรไปมาสะดวกเลยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาชม วิวข้างทางครับ สะพานนายกขึ้นสูงกว่าเก่าครับ การสัญจรไปมาสะดวกสบายครับตอนนี้ ชาวบ้านในมีถนนหนทางดีขึ้นสะดวกขึ้น มีสะพานข้ามลำน้ำชีหลง หลังจากที่รอคอยมาหลายปีครับ ไปชมบรรยากาศ ตรงหน้านะครับเขาเขียวกจีเป็นน้ำทางครับบรรยากาศกับบ้านนอกบ้านนาเขาก็ สบายสดชื่นครับ อากาศดีครับ ต่อไปจะเป็นถนนชมวิวอีกเส้นหนึ่งครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับ ทาง เป็นป่าชุมชนขนาดใหญ่ครับในหมู่บ้าน ป่าชุมชนยังคงคงสมบูรณ์อยู่ครับ ยังคงความสมบูรณ์อยู่ครับต้นไม้ใหญ่ก็หลายๆครับป่าชุมชนบ้านคำม่วง ป่าหนาทึบเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ กับถนนสร้างใหม่ เล่ทิวทัศน์ของหมอนี่ครับการสัญจรชมทิวทัศน์ข้างทาง ป่าชุมชนขนาดใหญ่ ทางลงครับ เขา หมู่บ้านแล้วครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ